กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะดากอนเลียมนะเกมดีมีคุณภาพจัดทีมต่อสู้ adventure นะฮะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดเลยอาทิเช่นนะฮะ Genshin Impact เติมรายเดือนนะฮะ ที โอ เอฟ รายเดือน เดือนแพ็ค Battle Pass ต่างๆนะแล้วก็ Honkai Star Rail นะฮะจักรวาล Ragnarok นะฮะ Tower of God New World มีคนเล่นอยู่นะครับผม อ่า Facebook ไลน์แอดเว็บไซต์ตามนี้เลยฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ลุย ภาพแบบเหมือนแนวแฟนตาซีแล้วน่ารักน่ารักนะฮะภาพสวยนะฮะ มีการผสมกัน อ่าเหมือนจัด จัดบ้านด้วยนะ ไม่แน่ใจเห็นในโปรไฟล์นะฮะ มาเล่นกันนะ store นอกนะครับผมมีทั้ง iOS และ Android นะฮะ แล้วมีโค้ดแจกตึงๆให้ด้วยนะฮะ ห้าโค้ด ใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ครับเหมือนเราอยู่ในโลกของแฟนตาซีเลยนะฮะ นี่ก็ เหมือนไวกิ้งนะครับเดินเรือมาถึงจุดๆหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผม เหมือนเราได้ออกสำรวจพื้นที่ใหม่นะฮะ หาทรัพยากรนะแล้วก็จะมีการจัดทีมต่อสู้เราจะมีดำเนินสำรวจเกาะนะฮะ ให้ด้วยนะฮะ เจอไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เจอกับบอสตัวใหญ่ๆไดโนเสาร์อะไรเงี้ยฮะ ถือว่าเป็นงานดีครับมาถึงก็เจอก่อนเลยครับ เจ้าถิ่นครับทักทายเราก่อนเลยนะฮะ นี่ครับมีสถานะติดพิษด้วยนะโดนเข้าไปแล้ว เฮ้ยหมูป่ามาไงวะ <laughs> นี่เราก็ใช้ท่าไม่ตายเข้าไป เปี้ยงนะฮะอ๋ออันนี้เกตถ้าไม่ตายเต็มร้อยจะใช้ไฟนะผม นี่ถ้าไม่ตายเราคือตีหมูนะฮะ แล้วมีบัฟดาบด้วยตัวนี้นะผมน่าจะเป็นตัวเอกเลยแหละครับตัวนี้ อ่าก็ไล่ไดโนเสาร์ไปแล้วช่วยน้องซีน่าขึ้นมาได้นะ ก็คนที่เดินเรือมากับเรานี่แหละครับผม อ่าแล้วก็มี quest ซ้ายมือให้เดินนะฮะ นี่ ดูน้องเราบนเรือนะผม วิวทีมนะก็ดูทีมนะนี่ก็จัดทีมลงไปนะ นี่นะธนูมีนกฮูกนะฮะ ฮูกไม่ฮูกไม่รู้นะฮะดูไม่ออก อ่าโอเคแล้วก็ออกไปข้างนอกนะฮะ น่าเล่นทีเดียวเชียวแล้วก็มีโค้ชแจกตึงๆนี่ฮะเห็นไปแล้วฮะ นี่เราสำรวจ เกาะก็จะเจอพวก ไดโนเสาร์สัตว์ประหลาด monster ต่างๆเนี่ย น่าสนใจ ไปทักทายกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ เสียบดาก เอาเลยครับผม มีลูกน้องหมูป่าคอยมาช่วย ฝั่งขวาเป็นดูว่าเป็นตัวใครตัวใครอย่างเงี้ยเนาะ ถึงตำแหน่งใครต่อสู้อะไรเงี้ย อ่ากดตรงนี้ อันติไปเยี่ยงเขาให้เนี่ย จัดทีมต่อสู้ อาร์ พี จี นะสำรวจ พื้นที่ เกาะอันเกาะสวยนะเนี่ยภาพ โอเคอย่างองค์ประกอบถึงฉากหลังจะแข็งแข็งแต่มันก็องค์ประกอบดีนะภาพสวย โอ้โหนี่บิ๊กบอสเจอตรงนี้ครับนี่มันมังกรนี่หว่า บิ๊กเบิ้มอยู่ตรงนี้เองฮะ ชาวบ้านก็ยืน <laughs> ยืนไม่กล้าไปนะเราต้องไปไปสู้ให้นะครับผม นี่ เหมาเลยครับมังกรยักษ์นะครับผม โอ้โห <laughs> มังกรเอากระโดดหางฟาดเนี่ย ไม่เท่าไหร่ละมั้งเนี่ย นี่เอานี่ไปกิน พอกดใช้ท่าไม่ตายรอสักครู่ครับถึงเวลาเนี่ยมันใช้เอง ครึ่งหลอดเนี่ยเดี๋ยวรอท่าไม่ตายตัวนี้ อ้าวใช้ครับผม อือ ยิงหมูครับธนู เดี๋ยวดูว่าจะมีการอัพสกง skill อัพอาวุธอาวุธหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเกมมันมาแต่เมื่อคืนแล้วผมไม่ว่าง <laughs> เราทำตอนเช้านะฮะก็ถือเป็นเกมที่ดีมากนะฮะ quest เสร็จแล้วครับรับ quest ซ้ายมือนะฮะพยายามทำ quest ซ้ายมือให้หมดนะผม จะมีประโยชน์มากเนาะ ก็ได้มาอยู่เกาะนี้แล้วนะแล้วก็น่าจะทำความรู้จักเกาะนะแล้วก็ สร้างบ้านสร้างฐานทัพนะฮะนี่ฮะ มีการสร้างที่พักอาศัยด้วยนะครับผม ว่าตะกี้มังกรมันยึดที่ทางไงของเกาะนี้ อันนี้น่าจะเป็นผู้เฒ่าของเกาะนี้นะฮะ แล้วก็บุกเบิกให้นะแล้วก็รับ quest ซ้ายมือนะฮะ อัปเกรดนะฮะ ก็คือถ้าทำทุกอย่างครบแล้วก็อัปเกรดได้นะครับอันนี้จะเป็น บ้านหลักของเรา บ้านใหญ่ พยายามทำ quest ซ้ายมือให้ให้หมดนะครับผม นี่ boost นะฮะอันนี้น่าจะเป็น เวิร์กช็อปนะฮะ ใช่จริงด้วยเวิร์กช็อปอุปกรณ์ ก็เหมือนสร้างหมู่บ้านเราเลยครับผม แล้วก็คิดค้น product นะฮะอันนี้สี่ชิ้น อืม sell ได้ด้วยเหรอ เออ sell มีมีอะไรบนหัวพนักงาน sell ได้นะฮะ นี่แล้วก็ผลิตไปนะครับผม ต้องการกี่ชิ้นสี่ชิ้นใช่ไหม อืม เซลล์อ๋อ sell อ๋อ เอาข้าวปั้นมาทำข้าวปั้นมาขายโถ่เอ้ยนี่ไง product โอเคนะฮะ นี่ครบแล้วต่อไป อันนี้เจ็ดชิ้น เออว่าไปนะฮะ ก็เลือกเลือกเอาเนาะง่ายๆคล้ายๆคุกกี้รันเลยนะ อ่า อันนี้อะไรยาย ขายได้ด้วย ขายได้ปะ ไม่ได้ปะ นี่ฮะรับ quest ซ้ายมือนะฮะพยายามทำเรื่อยๆแล้วก็จัดเหมือนคุกกี้รันเลยอะเนาะ ตัดฉากไปต่อสู้ได้นะฮะ แรกๆน่าจะให้สร้างบ้านบูธบ้านก่อน พยายามทำ quest ตามซ้ายมือนะฮะจะได้ง่ายๆ อันนี้เครื่องตัดไม้นะครับผม แปรรูปนะอันนี้ใช้สาม ปลดล็อกฟรีนะฮะหนึ่ง นี่ฮะ ไวอยู่นะสามวิเอง เดี๋ยวให้เดี๋ยวไม้มันผลิตเองนะครับผม sell sell อันนี้ฮะ sell คุณยายเนี่ย อ่า sell ของสามอย่างนะครับผม นี่ตามนี้ ใครแปลไม่ออกก็ใช้เอ่อมือถือแปลเอาเนาะ อ่าในบูธนะฮะ เขาจะแนะนำตามนี้เลยนะฮะแล้วก็แปลภาษาเอา หรือเดาๆเอาก็ได้นะฮะ นี่ เสร็จแล้วนะฮะ ดื่มเบียร์เหรอ อ๋อ สร้างอุ้ยต้องใช้ไม้ด้วยแปดอันเหรอ มันน่าจะกดได้แบบจึ๊ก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 เลยเนาะเหมือนคุกกี้รันอ่ะอยากได้สี่อันก็กดสี่อัน อ่าได้สองอันเองนะสองช่อง ค่อยกลับมานะฮะไป sell ก่อนนะฮะ มันเหมือนให้ขาย product อย่างเดียวเลยว่ะ โอเค ครบยังฮะ โอเคครบแล้วนะฮะ นี่เคลียร์ ต่อไปอัปเกรดเวิร์กช็อปเลเวลสองนะผม อัปเกรดยังไงวะเลเวลสองได้อันหนึ่ง เนี่ยเหรอ ยังไม่ได้เลย เฮ้ย หนึ่งทับสองที่ผมไปอัปเกรดอะไรวะ ทำไมอัปเกรดไม่ได้อะ เนี่ยพอกดเข้ามามันก็ไอ้นี่เลย อ๋อต้องสร้างห้าชิ้น ห้าชิ้นนี่ถึงจะได้ครับผม ได้แล้ว อันนี้คาดขุดผลไม้นะฮะ ช่วงแรกก็ ก่อนจะได้สู้ก็อ่าสร้างสร้างเยอะอยู่นะแล้วก็นี่ได้ต่อสู้แล้วครับผม เราหาโค้ดใส่ไว้ตรงไหนนะนี่กดคูณสองได้นะ อันนี้ auto แล้วก็คูณสองนะมันจะต้องใช้ skill เอง เห็นไหม ไม่ยากครับผม แต่ช่วงแรกอาจจะต้องพัฒนาหมู่บ้านไปด้วยนะฮะ อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเหมือนคุกกี้รันนะสร้างเยอะขนาดนั้น แต่ก็เป็น quest ซ้ายมือนะผมทำตาม quest นี่ได้อาวงอาวุธมาแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราจะต้อง คลาด ปลูกของนะฮะ จับเลเวลอะไรเนี่ยครับมันต้องข้างล่างเห็นไหมเลเวลสองถ้าเป็นเลเวลสามต้องใช้เก้าอันอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องใช้ หลายอันอยู่แต่ว่ามีแค่สองช่องเนาะ ก็รอไปก่อนแล้วกันนะ นี่บูทได้ ยังครับยังอยู่เลยอันนี้ อันสุดท้าย อันนี้เคลมไปนะ นี่เหลือสองอันนี้นะฮะกำลังอัพอยู่นะนี่ได้แล้ว เหลืออีกอันเดียวครับ นี่ได้แล้วนะฮะ อันนี้เหลืออีกสองอันนะฮะ โอเคนะฮะ ทุกอย่างก็จะเปิดตามนี้แหละครับผมทำตามเรื่อยๆนะฮะนี่เคมแล้วนะครับผม นี่เจอหมูป่าซัดเลยไหมมาอีกแล้ว battle เลยครับ มีพลังงานในการสู้รบด้วยนะ เออรอบละห้านะฮะ ถือว่าเป็นเกมเล่นเพลินๆสร้างบ้านโจมตีศัตรูนะเรามีอัพตัวละครตัวละครได้ด้วยนะฮะ เออเดี๋ยวมาใส่โค้ดกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเพลินจัดนะฮะ เล่นแล้วเพลินภาพสวยด้วย คูณสามได้ปะไม่ได้นะฮะ อ่าแล้วครับผมไปดูที่ใส่โค้ดกันดีกว่านะฮะ นี่ได้วุฒฟ้านี่ฮีโร่นะครับตรงนี้อัพได้นะฮะ อัพกงอัพเกรดเป็นเลเวลอะไรนะได้หมด เกียร์ใส่ได้นะครับผม หาที่ใส่โค้ดก่อนนะครับผม นี่ไงเจอง่ายๆเลยแพ็คโค้ดนะฮะ ก็จะมีห้าโค้ดตึงๆนะครับผม ที่เราเอามาฝากกัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวโค้ดทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะฮะ อันนี้โค้ดแรกนะครับผม อ้าว เอ้า กดผิดเนี่ยขออภัยดิ แล้วไอ้แป้นนี่มันขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ยเอาแป้นลงไงอะ เวรกรรม แป้นลงไงวะ ผมงงอะอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาเองอะแป้นเนี้ย เอ้า <laughs> ก็ใส่โค้ดตรงนี้แหละนะครับผมเอาไปใส่กันเองแล้วกันเนาะ เออ อันนี้แป้นมันเด้งครับไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยกดออกไม่ได้ด้วย เออ ขออภัยแล้วกันนะฮะดูดิ <laughs> เออกดแป้นออกไงวะลืมแล้ว โคตรเซ็งเลยนะ อ่ะเดี๋ยวประมาณว่าเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้แล้วกันใส่ก็ใส่ตรงตะกี้เลยครับผมใส่ไปห้าโค้ดเนาะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออภัยด้วยนะฮะ สวัสดีครับผม